เรื่องเล่าจากพรานป่า พรานลมเป็นพรานเฒ่าอายุมากแล้วแต่ก็ยังเป็นพรานที่เดินป่าอยู่ คนรุ่นเดียวกับแก ต่างก็เลิกเป็นพรานไปหมดแล้วแต่แกก็ยังใช้ชีวิตเป็นพรานป่า เก็บของป่ามาขายในเมืองบ้าง ล่าสัตว์มาขายบ้าง นำทางให้นักท่องเที่ยวบ้าง ถึงอายุเยอะ แกก็เป็นพรานที่มีคาถาอาคม ไม่ว่าจะเข้าป่าถิ่นไหน แกจึงไม่กลัว เพราะความที่เป็นคนมีวิชาติดตัว มีอยู่ครั้งหนึ่ง แกแบกปืนเข้าป่าไปสองวัน แล้วก็ยังไม่ได้สัตว์สักตัว จึงทำให้แกหงุดหงิดมาก แกจึงตัดสินใจไปที่โป่งโพง ซึ่งเป็นที่ชาวบ้านล่ำลือกันว่าผีดุ ไม่มีใครกล้าเข้าไปล่าสัตว์ที่นั่น ด้วยความหงุดหงิด ที่เข้าป่ามาสองวันแล้ว ยังไม่ได้สัตว์สักตัว พรานลมจึงเดินทางไปที่โป่งโพง กว่าจะไปถึงก็ดึกสงัดมาก พรานลมขึ้นไปนั่งคอยดักยิงสัตว์อยู่บนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง รออยู่เป็นเวลานาน ไม่มีตัวอะไรผ่านมาเลย แกจึงตะโกนออกมาด้วยความหัวเสียว่า ปัดโธ่ สัตว์มันหายไปไหนกันหมดวะ หรือว่าผีป่ามันเอาไปกินหมด ไม่เหลือไว้ให้กูบ้างเลยหรือ หลังจากตะโกนออกไปได้พักเดียว ก็ปรากฏความเคลื่อนไหวขึ้นที่พื้นที่ป่าด้านล่างทันทีพรานลมเงียบกริบเพ่งดูว่าเป็นตัวอะไร แกมองเห็นว่าเป็นสมเสร็จ สัตว์ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์อัปมงคลของพรานทั้งหลาย เนื่องจากเป็นสัตว์ที่รวมลักษณะของสัตว์หลายอย่างไว้ในตัวเดียวกัน ไม่มีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเอง พรานรุ่นเก่าเล่าต่อกันมาว่า ถ้ายิงไปโดนส่วนไหนของสมเสร็จ มันก็จะร้องเป็นเสียงของสัตว์ชนิดนั้น พรานลมยิ่งโมโหกันไปใหญ่เมื่อเห็นว่าเป็นตัวอะไร เพราะนี่มันเป็นตัวอัปมงคลสำหรับพราน ยิ่งหาสัตว์ไม่ได้อยู่ยังมีตัวอัปมงคลโผล่ออกมาอีก ด้วยความโมโหพรานลมจึงยิงปืนไปที่สมเสร็จตัวนั้น ปรากฏว่า มันมีเสียงร้องออกมาเป็นเสียงหมูพรานลมจึงชะงัก ด้วยความงวยงงคิดว่าเคยฟังแต่พรานคนอื่นเล่าให้ฟังเพิ่งได้เจอกับตัวเองก็วันนี้เอง ที่เขาว่า ยิงโดนส่วนไหนของสัตว์ชนิดไหน มันก็จะร้องเป็นเสียงของสัตว์ชนิดนั้น สมเสร็จตัวนั้นก็ยังไม่ตาย มันพยายามหนีออกจากที่ตรงนั้น พรานรมก็พูดว่า เออไอ้นี่มันหนังเหนียวแฮะ เอาไปอีกนัดละกัน แล้วแกก็ยิงซ้ำไปอีกหนึ่งนัด คราวนี้มันร้องเป็นเสียงช้างดังลั่นป่า แต่มันก็ยังไม่ตาย ยังพยายามเดินเข้าป่า ไปให้พ้นจากที่ตรงนั้น พรานลมตอนนั้นตะลึง ได้ยินเสียงสัตว์ถึงสองชนิดจากสัตว์ตัวเดียว แกกลับโกรธ ที่เสียกระสุนไปถึงสองนัด แต่ สัตว์สมเสร็จตัวนี้ก็ยังไม่ตาย แล้วแกก็เลยยิงซ้ำไปอีกที เป็นนัดที่สาม กะให้ตาย คราวนี้ แกถึงกับช็อก แกบอกว่า กระสุนที่ยิงออกไป ถูกที่ตัวสมเสร็จเต็มๆแต่เสียงที่แกได้ยินคราวหลังสุดนี้ ก่อนที่สมเสร็จจะหนีหายเข้าไปในป่า กลับเป็นเสียงคนร้องอย่างเจ็บปวด ในเวลาที่ดึกสงัด ไม่กี่นาที ต้นไม้ที่แกนั่งอยู่ มันโยกไหวอย่างแรง เหมือนมีคนมาเขย่า ทั้งๆที่ไม่มีลมเลยสักนิดเดียว พรานลมตกใจ คิดว่าโดนแล้ว แกรีบท่องมนต์คาถาอาคม ที่นึกได้ทันที แต่ต้นไม้ที่แกนั่งอยู่กลับยิ่งโยกไหวแรงขึ้น ทั้งที่ต้นอื่น ก็ยังไม่เห็นไหว ก็อยู่เหมือนเดิม พรานลมแกจึงใช้วิธีสุดท้ายก็คือ ขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขาณที่แห่งนั้น แล้วต้นไม้ที่แกนั่งอยู่นั้นจึงหยุดไหว พรานลมกลัวมาก แต่แกบอกว่ากลัวขนาดไหน แกก็ยังไม่ขาดสติ ไม่ยอมหนีลงจากต้นไม้เด็ดขาด เพราะถ้าลงจากต้นไม้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรอีก ถ้าลงไป มีหวังตายแน่ แกยอมทนนั่งอยู่บนต้นไม้ใหญ่นั่นจนสว่าง แล้วรีบออกจากป่า กลับบ้านทันที เมื่อกลับมาบ้าน แกก็จับไข้หัวโกรน ผมหลุดร่วง ไม่เข้าป่า นอนซมอยู่ที่บ้านถึงสองอาทิตย์แล้วแกก็ไม่ไปที่โป่งโพง อีกเลย